การเผชิญหน้ากับความขัดแย้งครับ ฝันนี้อาจจะบ่งบอกถึงการที่คุณเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือในความสัมพันธ์ส่วนตัวครับ คุณอาจจะต้องพยายามหาทางออก หรือปรับตัวครับเพื่อให้สถานการณ์บางอย่างมันคลี่คลายลงนะครับ การที่คุณ ทำตัวเป็นกลางนะครับ ในฝันเนี่ยทำตัวเป็นกลางหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากนะครับ ฝันนี้ก็อาจจะแสดงถึงการที่คุณต้องเลือกข้างนะครับ หรือว่าหาทางเดินที่ดีที่สุดในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือลำบากใจนะครับ คุณ สรุปได้ง่ายเลยนะครับ คุณอาจจะเจอนะครับ อะไรบางอย่างที่คุณต้องเลือกนะครับ เลือกเดิน เช่น คุณจะต้องเดินไปทางซ้ายหรือทางขวา คุณจะทำงานที่นี่ หรือคุณจะย้ายที่ทำงาน คุณจะต้องอยู่ที่นี่หรือคุณจะต้องย้ายบ้าน อะไรประมาณนี้ครับ